สบายดีป่าลุงบุปผาส่งน้องเยี่ยมคือเก่าป่าลุง วันนี้มา ตัดฟืนป่าลุงเลย ตัดฟืนลงเตาป่าลุง ที่ไหม้ไหม้ที่คน ไปตัดมือเลยป่าลุงเลยคนมาฮะกะตัดได้สองมือ เพื่อที่แล้วป่าลุงเลย ตัดไปตัดบ่หลายคน น้องเยี่ยมแล้วก็ แม่แล้วก็ป้าตัดสามคนเพิ่น พื้นพลายเติบก็เลยยังบ่แล้วบ่ลง เมื่อนี้ฟืนโดดใหญ่บ่ลง ทางโดดน้อย น้องเยี่ยมก็มาแต่เช้าพุ่นบ่ลงไงมันตัดก็ได้ น้องเยี่ยมเพิ่นกำลังฟันอยู่
โอ้ยจะมากระโดด
ไม่ติ้วเฮ้ย แข็ง หันกระแสบกับเอื้อยเพิ่นลิ้นไปลุงเอ้ย ตัดแล้วแล้วก็สิลงไปลุง ลงเตา เตาก็อยู่ทางพุ่นไปลุงเอ้ยสิพาไปลุงไปเบิ่ง หืม แสบบอกยังนี่เนาะ คอกงัวนี่ เด้ไปลุงเตาแม่น้องมิว อันเนี้ยก็น้ำไม้ คุณลุงเยี่ยม เตาเพิ่นนะนี่ มันลุออกครึ่งหนึ่ง เป็นสวนเก่าเพิ่นไงไปลุงเอ้ย อันนี้เหล้าเก่าอันเนี้ย จิตัดเมื่อวาน ก็เลยบ่ได้ไปไหนไปลงเลยเช้าเนี่ย เป็นคนมาอีกเมื่อเช้านี่ รถไถหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องเยี่ยมก็มาฟันนำ
อย่ามัน ข้าวไม่ไหนนะคือดกแท้
ป้าหมกฟ้าโอสัน เออ หมกฟ้าไม่ใหญ่ นกขนาดเลยไปลุง ไปแซงไปแซงอยู่ อันนี้มันเหี่ยวกับพวกกำลังสิเป็นดอก ก็ทำไมสั่งไฟ ตัวใดอันนั้น น้อยน่ะก็ตัดเอาไปลงเลยตัวใดใหญ่ก็ เลื่อยเอาบ่ เลื่อยแนวใด
เอามาเอาเอาเลยเอา เอาเถอะติ้งไปไง
อ๋อคือสิ่งเลื่อย ตัวฟันได้ก็ฟันไปลงเลยฟันบ่ได้ก็ฟันบ่ได้ก็บ่ฟันหั้นนะ
โอ้เจ๋งแพงแท้
มีติ้วนะมันแข็ง
ท่านจุดสิตายกับบ่ได้ ก็จะขาด แถมอันเรื่องๆล่ะ ยางติดมือ
<laughs> ยังติดมือ เหนียวเหนียว ติดเสือกระสักบ่ออกเลยปะลุงเอ้ย
เสือค่ะพอ ไม่ติ๋วเนาะ
แม่น
ลงเตาลงไปถ่านงามงาม ตากะกะ แพงกะแพง และเป็นอันนั้นยากพันยาก
ถ้าเป็นนะฟันง่าย
แม่น ถ้าตายหมา
ใต้มาดนั้น
พันยาก
พันยาก
เนี่ยแก่งแก่งกับบ่ แก่งแก่งก็ได้บ่
ยังบ่ขาดอยู่บ่ ไปเบิ่งแสบลิ้นปะลุง เจะเฮ็ดหยังก่อนน่ะนะฮะ
หก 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 เขาถ่ายไปหน่อย
ฮ่าฮ่าฮ่า อันนั้นเฮือนป่า เด็ดผักก็ไปเบิ่งกันปะลุง ค้าไม่สุกแล้วพ่อเนาะ ต้นมะขามหวานไปลงเลย อ๋อ เขาเจ้าต่อยลงปอกออกแล้ว
มาถ่ายเอาคืออีกแขวนนอกแขวนนมผู้แห่งบริษัท
ลอยสบายดีแต่แม่อีลอยกะ
สบายดีพี่น้อง
เด็ดประกาศจะไปใช้ก่อนนี่
เอาหน่อยแม่
เอาขัดลมมาขั้นสม
ขั้นสมขั้นแซว
ลูกจะพันวันสอนไหม
อ๋อ
อย่าถ่ายเขามาว่างามค้าได้หละไปตากสิบ้านเนี่ย
<laughs> ขั้นแซว
อืม
ฮะ
ขัดเบิด
เออ
สมกับขัดแซวกับกะขัด
ขั้นสมขั้นแซว
นี่คือแมวมา
เอาหันหลังใส่เด้อพี่น้องเอ้ยเก็บผักอยู่เด็ดผัก
หันหน้าหันหน้าอย่าไปหันละ
บ่แล้วขน้อยหันหลัง บอกว่าหันหลังใส่
สบายดีพี่น้องพ่อกับแม่น้องเมลอีกกับป้าคือเก่า
บ่ได้รังเกียจ บ่ได้รังเกียจดอกแต่ว่า
ตั้งกล้องเลยตัวเฮ้ย
ยังเด็ดผักอยู่
อืม
เออ ป้าคือเก่าคือเก่า
สิเขาไปเด็ดซอยบ่ลุงเอ้ย
มามาได้สวยกัน
อ่า
ตักมากแค่สว่ามันอยาก
สบายดีป้าลุง
จักอันก็ได้
อ่ะสบายดีเนี่ยยายท่อก็ได้
อืม
จากสบายสบายก็คือยากแท้
อ่าสบายดีพี่น้อง
บัดไปไทยน่ะคือว่า มือจะสิเป็นหอน
เก็บผักอยู่พี่น้องเอ้ยสิแกงเขียด
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดเป็นฮอนเด้อพ่อค้า
มือจะสิเป็นหอน
สบายดีเด้อพี่น้องป้า
อ้าวเมื่อเจ้าหา
อ่า
ลุง
บ่ย่อ
ก็มือพอบ่ย่อผี
บ่ย่อแล้วบ่บ่ว่าบ่ค่าพระบ่ว่าง
อ้าวมันยังบ่ว่าง ว่างอยู่ดอกกันนะก็ได้
เออ
ย่อขึ้น
ค่าพักค่าหยาบ่พี่น้อง
ที่ยากอันยัง
อ้
บ่ ป้า
อันเนี้
าว
ลุง
ยป้า
เดี๋ยวบ่พอใจ
จะสิ
บ่ได้ได้แนวนั้น
ไอ้อีกจะสิอีกไหน
เฮ้ยบ่ขายก็อายเขากล้อง เดี๋ยวเขาให้ลูกสาวว่าอีแม่ไปให้ลงไปวัดชายคอยเบิ่งแน่ก็ถ่ายลงไปให้ลูกเบิ่งอีแม่ว่าซั่นสนุกคักเนาะจ้ะโอ้ยบาดใหญ่กูถ่ายลงให้เด้อ
มีการสนุกสนานอีกเนาะ
อีหลีได้ อือ แม่สนุกเนาะแม่ว่าซั่น
นกอยู่
เออสนุกอยู่แม่
ป้าสิแกงปลาบ่น่ะ
แกงเขียด
แกงเขียด
เออ
สนุกอยู่ว่าแม่นี่ลูกเอ้ย ครับครับครับเพิ่นว่า
บ่มีอาหารเลย
เดี๋ยวอันว่างๆสิพาอัน
แกงน้อยหนึ่งดอก
ไอ้ผ้าไป อัน
แกงน้อยหนึ่งแกงไปหนึ่ง
เป็นงานซะก่อนสิพาอันอิหยังเนาะคันโลกโควิดจะใกล้พันขึ้นมา
ว่าเรื่องลูกเคยบ่ได้เนี่ย
ลงป่านะลง
เรื่องเคย
ว่าเรื่องลูกเคยแม่นว่า
บ่ลูกเฒ่าแก่ลูกเคอะลูกสาว
ไอ้ว่าลูกเคยก็ว่าลูกเคยไปเลยน่ะอย่าไป
คัน คันลูกเคยก่อนลูกเคยสิตัวสิอำยังนาง เฒ่าแก่ผมอันลูกมันผมมันเลี้ยงนั่น เวลาคันว่างสิเอาขึ้นมาสิพาอีผาจะขึ้นมาเบิ่งประเทศลาว
อุ้ยว่าสิ
เบิ่งกับบ่ซั่นอันนั้นดอกหรอกว่าลูกเอ้ยว่าครับครับครับเพิ่นว่า
บุญคือเจ้าบ่มีดอก เสียงอะไรยัง อ่อนๆอ่อนๆก็
เสียงอันใหญ่
ยายกวนบ่
เอ
กวน้กับผัวเพิ่
ยกวนเขามีความ
กลัว
น
สุขความเจริญ
จะพัฒนามาได้กลัว
มาแล้ว
อืม
ถามกว่าใหญ่หน้าเนาะน่ะ
อะไร
กว่าใหญ่กวนมาแล้วเนาะ
ฮะ
กว่าใหญ่กวนมาทางนำกันแล้วเนาะ
เออ
ทางไหนเนี่ยบ่ได้
โอ้ยมาเถิงกะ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 มีผ้าบ่เฮ้ย
เขาตั้งกล้องพากันเราเนี่ยบ่ดีเด้อ
อ่า
เอออยู่ทางนั้นบ่สนะ
ปากลืม
กะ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 ยาดอก
ยินแต่เสียงกากาบ่เฮ้ย
อืม
มันเข้าได้เฮานี่จะเรา
เขากะยาของเฮาเว่าความจริง
ตัดออกคือว่านั่นแหละเขาก็ตัดออก
ป้าดึงลากขึ้นมาเบิดเองแหละเนาะ
เอาก็ยังว่าเพิ่นอยู่ก็ได้จะเอาอัน
ลากเขาเบิดละจีนก้าใหม่
สิเอา
จีน
แม่
มีด
บ่ม
มาแล้วแล้วบุ้ยหมู
สิสิเอามีด
<laughs> น้องอ้วนน้องอ้วนมาแล้ว
เพิ่นจะเอามีดมาเสือนเสือนกับบ่เสือนกูถามมึงมากกับบ่มาเพิ่นว่า
แกงกบแกงเขียดมาให้ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
มึงไปไผฉันไปนางเงิน มอด มอดไปว่าป้าจังนะป้าก็สิย่างลงไป
เออสิพาไปทอดมันเก่าโมงสิบโมงละไปช่วยกัน
สวยก็สวยได้
อันจังว่าบ้านนั้นบ้านเฮาเนี่ยเด็ดครัวกะพักกันเหล่ากันเอาว่าสัน
โอ้ยหนาวดิ
เล่ากันได้เล่ากันนั่นพากันไปเห็ดขัวนัง ให้แม่กินสก่อนแม่จะให้อยู่อีนัง
ขัดศพป่ะนี่ ขันเชล
โอ้ยลูกอีตาเฒ่าอันนี้ให้แม่กินสก่อนคำหนึ่ง โอ้ย
เป็นที่รถแม่น้ำพอเพิ่น กันว่าพ่อเพิ่นหัวขวัญ
อ่าอ่ามาเอา
อยู่บ่อยู่กระจากใส่พอน่ะ
พังพังอ่าสิว่านี่อีนั่งอยากได้คือบ่อยากได้อยากได้บ่ อยากได้อยากได้หอมแก้มอ่ะป้าสองบาท
ขึ้นแค่
สองบาท
พี่น้องเอ้ย
ห้อย
มาพักผ่อนซะก่อนหน่อยหนึ่ง
สองบาทสองบาท
พอพื้นตายแล้วจังมาน่ะ
เอาห้องหอมแก้มสองบาทสองบาทเอาไว้ไว้จะสิให้นี่
พักผ่อนนั่นหนึ่งจะ ไปซื้อ
ไปหอมหัวมันอีสังเด้
เออ เออเออเออ
มาหอมกูนี่ดีกว่าบ่
ได้สี่บาทขอช้องได้สี่
หอมคนแนวนั้น
พระเจ้าอวยพรอีนาง
บอกกัน โอ้ มันบ่ม่วนที่อยู่ผู้เดียว
กินหมดแล้วพูดแกกแล้ว
ก็ให้จอกเป่า
อืมแล้วสิเป่าใต้พี่สัง
บ่
กินเบิ้ลแล้วก็แกงผิดแล้ววะ
กินแล้วก็แกงนู้นแล้วมันจะสอพี่สัง แม่งกันนี่
อีปุ้ยไปซะซะ ปุ้ยไปแล้ว
จักแล้วเฮ้ย ขนาดเกิดยังมีอยู่ขนาดท่านไปอีกน่ะ
ถาม ถามบ่ถามป้า
บ่นั่งแม่มึงเด้
ถ้าบ่ถามอีจื้อ
แม่มึงเด้
แม่เบ็ดวะ แม่แม่แล้วอยู่เด้เนาะ
ยังอยากกินยังก็
ไข่พันต้มไข่พะโล้
อยากกินยังก็เบิ่งน่ะฟอกกินไข่พะโล้
ไข่พะโล้ก็มี
บ่ พะโล้พะล่าต้มกินเองก็ได้พะโล้
นี่
ซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องปรุงนะเฮ้ยเครื่องมันมาปรุงอันเครื่องเขาซ้ำแหละมาต้มใส่โลดนะแซ่บๆได้
แล้วก็กล้องอีกเนาะอันปวน
ออกกล้อง
พอผ้านี่จ้ะ
สบายดีพี่น้องเว้ย
สบายดีพี่น้องนะเต้คันว่า
พอข้ารถตลาดพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อืม
รถตลาด
มาขายเครื่อง ไปอยู่แถวนี่ก็ซื้อซอยหน่อยเด้อ
<laughs> ซื้อ
ฮ่าฮ่า
ซื้ออันกล้องอันบอกกล้องพุตีซื้อซอยแน่
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เปิดหน้าให้ติเถื่อเขาเจ้า
เอาจะมาละ อืม
เออ
อันให้อันนั้นหาย
เอามา
โอ้ยกล้องเขาเจ้าซื้อแล้ว
เออให้กล้องมาซื้อซอย
อืมนั่นดี นั่นดีเพิ่นกลับมือหาผ้ามาใหม่
เรือเอฟซีบ่
อืม
เรือเอฟซีโอ้ยอาคนฝากอันชื่อบ่
อืม แล่นรถตลาดพอข้าแล่นรถตลาด
ประเทศลาวนี่มันมีรายได้เลยประเทศลาวเฮานี่
มือละกีบกันยังบ่ได้ได้ดอก
บ่ได้อีหยังอยู่กินข้าวซื่อๆแต่ละมื้อ
แล้วเราสิหยุดแล้วสิเฮ็ดวัดเออมันสิสิเฮ็ดวัดสิรอพระ
เอายังบอกละ
หล่อก็ไปหล่อแล้วแล้ว
หลาตัวไหน
เฮาเฮาเราว่า
<laughs>
โอ้ยสิเก็บเหรียญอันหาสิบตังค์ไว้ก่อน
ซื้อไปบักบี้ซื้อให้
หาสิบตังค์ เหรียญเหรียญสองบาท
ซื้อป้ากินบักตี้บักบี้บักบ้า
บักบี้เท่าเท่าแกบี้ เท่าแกบี้
เป็นเฒ่าแก่จะซื้อบ่
เดี๋ยวนี้ไม่เท่าแก่แล้วได้ป่ะ
เป็นเฒ่าเดี๋ยวบ่เป็นเฒ่าแก่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
เฮีย เฮีย
บ่มีใครสนใจแล้วบ่มี
บ่มีเงิน
ไม่มีใครสนใจเลย
เอออยากอยู่แต่มัน
มุ้ยไฟสนใจเล
ยากต้องงอยาก
ย บ่ได้เท่าแก
มันยาก
ต้องงอ
บี้
ต้องงอ
บ่ได้หาอีหยังตื่นมาค่ะ
อยู่จังซี่แล้วนี่พากันซุ่มลุ่มกันซื่อ
นั่งซุ่มกันบ่
โอ้ย
รุ่มรายได้ใครหรอบ่รายรายบ่ได้
อยากซอยอยู่ อยากซอยมันน่ะซอยบ่ได้
อยากก็อดเอาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แหละ
อยากบ่พริกดิบคือจังกัน
เว่าเรื่องอยากมันอยากจังซั่นแหละ
อดเอายังว่าบ่กินมันออกว่า
เปื่อย
มีอยู่เงินว่าเงินบ่หลวงบ่หลาย
เออมัน ผักกาดมันนั่น
เปื่อย
อันนั้น
อันอันตัวชิมงามนั้นใบปะมึงเลยอีนาง
หนาว คุยประเด็ดบ่ได้ทุกไว้กูไว้กูบงเอองามๆนะ เออบักใหญ่ๆนะ
อืมอัน
มึงบอกสาขึ้นไปแล้ว
เออเอาไว้บ่มันขี้ไล่ก็จะเอาตัวเอ้ยหาเอาตัวงามๆมันน่ะนะ
อืม อืม
นี่น้อยๆแน่ๆเอานี่
จืดจีน
หาก็หาตัวปวกบ่กินอันนั้นอันนั้น โบกบ่ลงนั่น นี่ผักกาดซ่อมได้นี่
มือได้ มือได้ก็ย้ายท่อลงหลักหลักหมู่ตะกี้ยังว่าอีนุดลงก่อนหมู่
ไปทอดลงทอดไปทอดลงทอด
เออเออ
ไปก่อนสิเจ้าอีแขกมาถ่ายนะเพื่อนกับบ่จักแหละ
เอาไปเน็บใส่นานมันน่ะนะพอได้ปลูกที่หนา
คัน คันแขกมาฐานก็แสดงว่ามื้อนี้เตี๋ยวเด้อไปขัว
อะไรกับขากเบิดละหาลายป้าได้อยากเละ
เออที่เขานี้ไปแล้วก็แล้วแล้วกู
บ่หาลายได้โทรศัพท์ผู้ขาเคสของผู้ขามันแตก
เรียกกูกับ นี่แหละ
อันอันยังมันก็แตก
เคยหักหยามเบิดเลยแหละ
อันนั้นมันแตก มันสัมผัสบ่ไปซ้ำ
เอาไปนะแม่ยายทอเอาไปนั่น
มา ยัง
ยุบไปกินนะแม่
บอ
โอ้ยยายท่อเราบ่อยากดอก
มาเกิดป่านะ อุ้ยมามานางซุยอยู่สู่ร้านกูนี่นะ
ยายท่อเราบ่อยากดอกยายท่อนะ บ่แม่พักแล้วเต็มที่อยู่บ่เดียวนี่นะแต่หึงแล้วบ่ได้กะอันนั้น้กับเรา
โอ ย
มันจะปลูกผักหอมเปาะนี่ว่า
พอได้กินอยู่
ฮอด
หวาน
ผักชีกะ
นี่ก็ลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมในเด้อป้าลุงพอกันคลิปหน้าป้าลุง
ลาเด้อพี่น้อง
สบายดี